Elephant, why are you so big? Chicken, why are you so small? Elephant, why are you so big? Chicken, why are you so small? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me? La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hello everyone. Welcome to English by KruWarn. Welcome to English by KruWarn. สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้คุณครูหวานจะมา นำเสนอ สั้นๆนะคะ วันนี้เกี่ยวกับ ประโยคที่เราจะใช้ถามวันเดือนปี มันมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่า เราอย่างเช่นเราจะถามว่าวันนี้วันอะไร เดือนเกิดของคุณเดือนอะไร เป็นภาษาอังกฤษเราจะถามว่าอย่างไร มาดูกันเลยค่ะ กับประโยคแรกนะคะ ประโยคนี้เลยค่ะ What day is it today? อ่า repeat after me. What day is it today? แปลว่าอะไรคะ อ่ะแปลว่าวันนี้วันอะไรนั่นเองนะคะเอาไปใช้ถามเพื่อนได้นะคะ อ่ะกับประโยคที่สองนะคะ ประโยคนี้เลย What is the day today? อ่า repeat after me. What is the day today? แปลว่าอะไรคะ Date แปลว่าวันที่อ้าววันนี้วันที่เท่าไหร่นั่นเอง อ่ามาดูประโยคที่สามกันนะคะอ่ะ When is your birthday? อ่า repeat after me. When is your birthday? อ่า birthday คืออะไรคะ birthday ก็คือวันเกิดของเรานั่นเอง แสดงว่าเขาถาม อ่ะวันเกิดของคุณคือวันไหนนั่นเองนะคะ ใช้ถามเพื่อนได้นะคะ หรือว่าถามคุณครูถามคุณพ่อถามคุณแม่ถามได้ทุกคนเลยนะคะ When is your birthday? อ่าคำนี้เลยนะคะ ประโยคนี้เลย อ่ะถึงประโยคที่สี่แล้วนะคะ กับประโยคนี้ค่ะ When is Halloween day? When is Halloween day? แปลว่าอะไรคะ อ่าวันฮาโลวีนตรงกับวันไหนนั่นเองนะคะ หรือถ้าเราจะใช้กับคำว่า ยกตัวอย่างวันสงกรานต์อ่าเราจะใช้ว่าอะไร จะเปลี่ยนจาก Halloween เป็นสงกรานต์ก็จะเป็น When is สงกรานต์ day? อ่า When is สงกรานต์ day? อ่านะคะ อ่ะวันผ่านไปแล้ว ทีนี้เรามาดูเดือนบ้างนะคะอ่ะมาดูประโยคแรกค่ะ ประโยคนี้ What month is this now? อ่า repeat after me. What month is this now? แปลว่าอะไรคะ เดือนนี้เดือนอะไรนั่นเองนะคะ อ่ะกับประโยคถัดไปนะคะ Which month does your school begin? อ่ Repeat after me. Which month does your school begin? แปลว่าอะไรคะ โรงเรียนเปิดเรียนวันไหนนั่นเองนะคะอ่านะคะ เดือนการถามวันเดือนไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูการถามปีบ้างนะคะอ่ะประโยคแรกของการถามปีคือ What year were you born? อ่า Repeat after me. What year were you born? อ่านะคะ แปลว่าอะไรคะ คุณเกิดปีไหนนั่นเองนะอ่ากับประโยคนี้นะคะ What year did you graduate from college? อ่ะ Repeat after me. What year did you graduate from college? อ่าแปลว่าอะไรคะอ่าคุณจบจากมหาวิทยาลัยปีไหนนั่นเองนะคะ ใช้ถามเพื่อนๆ ถามรุ่นพี่ถามน้องๆได้นะคะ ประโยคนี้อ่ะกับประโยคสุดท้ายนะคะในการถามปีนะคะ คือประโยคนี้ค่ะ What year did you start working here? อ่าอีกรอบนึงค่ะ What year did you start working here? อ่าแปลว่าอะไรคะอ่าแปลว่าคุณเริ่มทำงานที่นี่ในปีไหนนั่นเองนะคะอ่าโอเค Everyone clap your hand นะคะ โอเคนะคะ วันนี้คุณครูหวานก็ได้พาพูดถึงเกี่ยวกับประโยคที่เราใช้ถามวันเดือนปีในการถามในสถานการณ์ต่างๆนะคะ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเนาะอ่ะทีนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สุดท้ายนี้คุณครูหวานก็อยากจะพูดว่า And finally we would like to say thank you and bye bye ค่ะ
Oh no!